คิดว่าพอเรามีบ้านแล้วความเป็นอยู่จะต้องดีขึ้นกว่านี้
ถ้าโครงการนี้เกิดขึ้นมาแล้วคุณภาพชีวิตดีแน่นอนอันดับแรกก็จะเอาแม่มาอยู่ด้วย
สวัสดีครับ ในสังคมไทยนั้นนะครับยังต้องพึ่งแรงงานในการพัฒนาประเทศ แต่พวกเขายังมีคุณภาพชีวิตที่ไม่ดีเท่าที่ควร เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาไปดูโครงการหมู่บ้านแรงงานครับที่มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะสร้างความมั่นคงในการดำรงชีวิตของพวกเขาครับ พื้นที่ว่างเปล่าขนาด หกสิบห้า ไร่ในเขตอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีแห่งนี้คือที่ตั้งของหมู่บ้านคนงานที่อาจารย์ณรงค์ เพ็ชรประเสริฐจัดทำขึ้นโดยมุ่งหวังให้เป็นหมู่บ้านต้นแบบเพื่อแก้ไขปัญหาความไม่มั่นคงในชีวิตของแรงงานซึ่งเปรียบเสมือนฟันเฟืองสำคัญในการพัฒนาระบบเศรษฐกิจของประเทศ
จากถนนนะจากถนนมานะแล้วมาคันนานั้น ยาวไปเรื่อยๆนะ อ่ายาวไปนั้นแล้วไปถึงห้องน้ำนั้นใช่ไหมก็ตัดไปทางใต้ นะตัดไปทางใต้ไปถึงต้นตาลนั้น นะแล้วก็ตัดลงมาทางทางนี้ ลอดต้นตาลต้นนั้นไปด้วยอ่านั่นแหละอ่า นะ
ที่นี่ประมาณกี่ไร่ครับตอนเนี้ย
สี่ห้าไร่
สี่สิบห้าไร่
อ่าบวกซี่นี้ยี่สิบไร่เนี่ยที่เขาได้ปลูกข้าวเนี่ย ยี่สิบไร่เนี่ยเป็นหกสิบห้าเป็นหกสิบห้าไร่นั้นและที่ถังน้ำนั้นนั่นคือ ซี พี บ้านอยู่ซี่นี้ ซี่บนเนี่ย ติดถนนนั้นเนี่ยจะเป็นแปลงกิจกรรมอาชีพ นะพวกตลาดต่างๆเนี่ยนะตลาดปั๊มน้ำมันอะไรต่างๆอาชีพนะตรงนี้สร้างบ้านนะซี่นี้สร้างบ้าน นะลงมาข้างล่างเนี่ยทำไร่ทำนา
จากผังโครงการจะเห็นว่าในพื้นที่ สิบห้า ไร่ถูกจัดให้เป็นพื้นที่ปลูกสร้างบ้านทั้งหมด สี่สิบห้า หลัง แต่ละหลังมีเนื้อที่ ห้าสิบ ตารางวา ซึ่งคนที่จะเข้ามาอยู่ต้องสมัครเป็นสมาชิกสหกรณ์ก่อนจะยื่นกู้เงินจากสพช.คนละ สามแสน บาท เพื่อใช้ในการปลูกสร้างบ้าน อาจารย์ครับตอนนี้อาจารย์เนี่ยก็กำลังทำโครงการหมู่บ้านเพื่อคนงาน ซึ่งก็มีชื่อว่าโครงการหมู่บ้านแรงงานสังคมเพื่อน
ครับผม
ซึ่งมันเริ่มต้นจากอะไรครับอาจารย์
เรา มีพื้นฐานนะชีวิตครอบครัวเนี่ยนะ มาจากชาวนาผู้ใช้แรงงาน ตอนผมเป็นวัยรุ่นเนี่ยผมเป็นผู้ใช้แรงงาน นะถีบสามล้อนะ
ครับ
อ่าคราวนี้พอเรา ได้เรียนหนังสือหนังหาแล้วก็ผมผมใช้ทุนของรัฐบาลตลอด ดังนั้น ตั้งแต่ผมเริ่มเป็นนักวิชาการเนี่ยผมก็จะคลุกคลีอยู่กับคนงานคนจนแต่ชาวนากรรมกรตลอดมานะ วันหนึ่งก็ผมก็พบว่าอะไรมันเปลี่ยนหมดเลยนะเปลี่ยนไปขนาดว่าผมตกใจเลยว่าเอ๊ะทำไมโลกมันเจริญขึ้นนะเศรษฐกิจมันเจริญขึ้น แต่ทำไมชีวิตคนงานเนี่ยมันถดถอย ผมบอกว่าเออถ้าเราต้องการที่จะให้สังคมมันดีขึ้นเนี่ยนะ ตัวหลักเนี่ยนะ ของสังคมเนี่ยมันคือชาวนาและคนงาน ทีนี้ถ้าตัวชาวนาและคนงานเนี่ยเขา เขามีความคิดความอ่านได้แค่เนี้ย ในชีวิตก็เป็นได้แค่เนี้ยจำเจอยู่อย่างเนี้ยนะ มันจะไปเท่าทันกับโลกได้อย่างไร
ครับ
จะไปเท่าทัน นายทุนที่ก็รู้สารพัดไม่รู้ก็จ้างคนมาทำงานให้สารพัดได้อย่างไร
ครับ
นะเพราะเราจะไม่แปลกเราเห็นขายข้าวในราคาต่ำลดต้นทุนไม่ได้
ครับ
ไม่รู้จะหาตลาดที่ไหนแล้วก็ไปพบว่าวันหนึ่งหนึ่งคนงานทำงานสิบสองชั่วโมงในโรงงานนะ
ครับ
โอ้รุ่นผมเนี่ยตอนนี้ผม ดูคนงานใหม่ๆปีหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเนี่ยเขาทำงานวันละหกแปดชั่วโมงสิบชั่วโมงเก้าชั่วโมงมาอย่างมาก
ครับ ครับ
อันนี้มันลอกไปสิบชั่วโมงสิบสองชั่วโมงวันนึงอ่ะมันที่มันแย่ลงเพราะอะไรครับเพราะว่า
แสดงครับ
เราเข้าสู่สังคมทุกอย่างเป็นสินค้าหมดไง
ครับ
นะคือสมัยก่อนเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าเออนั้นยังปลูกผักปลูกหญ้ามีข้าวกินอะไรต่างนะ เดี๋ยวนี้ไม่มีอ่ะ
ครับ
ชาวนาเองทำนาก็เอาข้าวเปลือกไปขาย
ครับ
แล้วไปซื้อข้าวสารมากิน
ครับ
ไอ้ตอนเอาข้าวเปลือกไปขายมันขายถูกนะตอนซื้อข้าวสารมากินดันแพงอ่ะ
อืม
เออว่าเอ้า ต้องเปลี่ยนเงี้ยไอ้รุ่นผมเองตำข้าวกินเองนะ
ครับ
ยังสีข้าวกินเองนะเราไม่ต้องไปซื้อเขาอ่ะปลูกผักปลูกหญ้ากินนะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวนี้มันก็ทิ้งหมด
แล้วหลักเกณฑ์หรือว่าวิธีการคัดเลือกคนที่จะเข้ามาร่วมโครงการนี้ครับอาจารย์อาจารย์มีหลักเกณฑ์คัดเลือกยังไงบ้างครับ
เราเรียกว่าใช้กระบวนการกิจกรรมเป็นตัวเลือกเฟ้นผมไม่ได้เรียกว่าคนนี้มาคนนี้มาไม่ใช่
ครับ
เราวางว่าใครก็ตามนะที่จะเข้าวันขั้นที่หนึ่งต้องทำงี้นะขั้นที่สองงี้นะ
เหมือนกับที่เมื่อกี้อาจารย์บอกใช่ไหม
อ่า อ่านะหนึ่ง ต้องเห็นด้วยว่าจะออม
ครับ
นะสองต้องลงมือออม
ครับ
นะสามต้องมาประชุมกันทุกเดือน
ต้องประสบความสำเร็จ <laughs> ครับครับ
นะเพื่อออมเงินออมแล้วก็ดูไปถึงไหนแล้วใครไม่ออมมั่ง
ครับ ครับ
ช่วยไปตามกันหน่อย
ครับ
นะสี่ก็คือว่าเมื่อเริ่มออมมาสักพักหนึ่งเขาจะไปหาที่ดิน
ครับ
ว่าคุณจะเอาแปลงไหนไปดูกันสิตกลงกันเอง
อืม ครับ
นะพอได้แล้วห้าก็วางมัดจำ แล้วก็เริ่มผ่อน
ครับ
อย่างเงี้ย
ดังนั้นเนี่ยเท่าที่ฟังดูเนี่ยอาจารย์คิดที่จะทำโครงการนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะต้องการแก้ไขปัญหาของชนชั้นแรงงาน และก็ชาวรากหญ้าในสังคมไทยซึ่งโครงการนี้เนี่ยครับอาจารย์มันจะช่วยอะไรบ้างครับกับกลุ่มคนงาน
คือ คือในขณะที่เรามองเห็นปัญหานะ
ครับ
แต่พวกเขาเนี่ยชินกับมัน
ครับ
จนไม่รู้สึกมันเป็นปัญหา ผมก็เลยคิดที่จะไปให้ความรู้เขาในฐานะเป็นนักวิชาการนะ
ครับ
นะก็ตอนนั้นก็ได้ทุนจากสสสนะนะ ก็ไปจัดก็เรียกให้การศึกษาหรือว่าการเรียนรู้ นะไปสร้างกลุ่มเรียนรู้ขึ้นมานะ กลุ่มอาชีพอิสระกลุ่มชาวนาที่ผมไปสัมผัสเนี่ยนะก็มีกลุ่มคนงานก็มีกลุ่มกลุ่มหนึ่งยี่สิบคนสิบห้าคน นะให้เขาจับกลุ่มกันคุยกันสัปดาห์ละครั้งแล้วบอกว่านะโจทย์ก็คือว่า ดูซิคุณมีปัญหาอะไรบ้างดูซิโรงงานคุณมีปัญหาอะไรบ้างดูซินาคุณมีปัญหาอะไรบ้างแล้วบ้างพูดคุยกันดูนะและทุกสัปดาห์นะคุณคุยกันเนี่ยช่วยเขียนบอกผมหน่อยคุณมีปัญหาอะไร
ครับ อืม
นะแล้วแล้วในปัญหาอย่างเงี้ยคุณลองคุยกันดูซิคุณพอคิดจะออกมาจะแก้ยังไง
ครับ
กระตุ้นมันอย่างนี้นะ ในการเรียนรู้เหล่านี้นะผมใช้เวลาปีห้าหนึ่งห้าสองห้าสามนะสามปีห้าสี่สามปีเนี่ย
ครับ
ในที่สุด นะ ผมก็มองเห็นปัญหาประการหนึ่ง ในขณะที่ทำอยู่นะเขาก็เริ่มเรียนรู้ตัวเองแล้วก็มองหาทางแก้ปัญหาตัวเองสิ่งที่เขามองเห็นก็คือว่า เขารายจ่ายสูงกว่ารายได้นะเราก็เริ่มบอกว่าคุณคุณลองคิดทำบัญชีครัวเรือนดูสิว่าวันๆคุณจ่ายอะไรบ้างนะแล้วคุณลองลดลงมาได้ไหม เสร็จแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็พบปัญหาปัญหาหนึ่งว่าการที่เขาอยู่ในโรงงานวันละสิบชั่วโมงสิบสองชั่วโมงเลยนะ เขาไม่มีเวลาดูแลลูกเลย
ครับ
จะถามอ้าวแล้วลูกๆอยู่ไหนอะ ส่งกลับให้อยู่พ่อแม่ เราก็นั่งคิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย ถ้าเขามีบ้านอยู่ใกล้โรงงาน
ครับ
นะ และเป็นบ้านของเขาเองเอาพ่อแม่มาอยู่เอาลูกมาอยู่ด้วยกันไม่ดีกว่าหรือถ้าเราจะมีบ้านให้คุณผ่อนสักเดือนละสองพันหรือพันห้าเนี่ย ทำได้ไหม
ครับ
เขาก็มองเขาก็คิดว่าน่าจะทำได้นะอันนี้ ก็คิดโครงการนี้มา
ครับ แล้วโครงการอันนี้ครับอาจารย์มันจะสามารถแก้ไขปัญหาที่อาจารย์มองเห็นหรือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับคนงานในบ้านเรายังไงบ้าง ที่ได้พูด
มันไม่ใช่แก้ปัญหาโรงงานอย่างเดียวนะ
ครับ
แก้ปัญหาสังคมที่จากหน่วยเล็กที่สุดคือครอบครัว
ครับ
นะ คุณสังเกตดูไหมครับว่าตอนนี้เราพูดถึง เอ อี ซี
ครับ
พูดถึงการแข่งขันอาเซียนอย่างโน้นอย่างนี้พัฒนาฝีมือสารพัดก็พูดอยู่นะผมถามว่า
ครับ
ก็คนงานหนึ่งคนนี่นะอยู่ในโรงงานวันละสิบสองชั่วโมงเนี่ยคุณจะพัฒนาอะไรเขาอะ เขามีเวลาพอที่จะมาออกมาเรียนรู้เพิ่มได้ไหม มันไม่มีอะว่าทำไมเขาบอกว่า รายจ่ายเขาเนี่ยมันต้องได้สักเจ็ดพันหรือแปดพัน
ครับ
ถึงจะพอเลี้ยงลูกได้ส่งให้แม่ได้ตัวเองด้วย
ครับ
ถ้าได้สักเจ็ดพันแปดพันเนี่ยถ้าทำมันแปดชั่วโมงนะเขาได้ห้าพันหก
ครับ
ถ้าเจ็ดพันแปดพันก็ต้องสิบสองชั่วโมง
อืม
แล้วคุณจะเอาเวลาไหนพัฒนาเขาอะ วันๆอยู่ในโรงงานอะ
ครับ
นะ
ครับแล้วโครงครับ
เออและหนักกว่านั้นคือว่า คนงานที่ทำงานแบบนี้สักสิบปีติดต่อกันเนี่ยนะอายุเขาจะสั้นลงสิบปีด้วย
อืม
ตรงนี้นะฮะเราก็ได้แบ่งอย่างนี้นะในที่ในที่สี่ห้าไร่เนี่ยนะครับ เรา แบ่งเป็นที่อยู่อาศัยของคนงานสิบห้าไร่ คนหนึ่งห้าสิบวา นะแต่สิบห้าไร่นี้ ไม่มีใครเป็นกรรมสิทธิ์โดยตรงเราเรียกว่าเป็น common property เป็นกรรมสิทธิ์รวม ในโฉนดนั้นเนี่ยหนึ่งโฉนดมีชื่อเป็นเจ้าของหกสิบชื่อเจ็ดสิบชื่อ นะแล้วเรามาแบ่งกันเอง คนมาตกลงกันเองว่าอ้าวเธออยู่ตรงนั้นเธออยู่ตรงนี้ห้าสิบวาสิบวาเราปักหลักให้แต่หลักนี้ไม่ใช่หลักของทางการหลักของสหกรณ์ที่แบ่งกันเอง ห้าสิบวานะแล้วบอกว่าขายต่อไม่ได้ เพราะมันไม่เป็นทางการไงขายต่อไม่ได้แต่ทุกคนรู้ว่านี่ของคนนี้นี่ของคนนี้นะ เราอยู่แบบชุมชน เรามีสหกรณ์ นะเรามีสหกรณ์นะเรียกสหกรณ์เคหสถานหมู่บ้านสังคมเพื่อน นะเป็นตัวดูแลเพราะฉะนั้นเวลาเรากู้เงินเข้ามาใช่ไหม สมมุติว่าสมาชิกเราแต่ละคนเนี่ยส่งเงินไม่ได้ แต่ในหมู่บ้านของเราเนี่ยเราสร้างอาชีพบุญดักไว้ก่อนนะมีเรื่องโรงสีเรื่อง โรงขนมจีนนะมีปีผักมีสวนครัวต่างๆซึ่งพอจะมีรายได้เสริมบ้าง สมมุติเราอยู่ในโรงงานได้เดือนละเจ็ดพันบาทเราอาจจะมีรายได้เสริมตรงนี้สักพันบาท ต่อเดือนนะ คราวนี้ถ้าเกิดคนใดคนหนึ่งเนี่ยเงินขาดไม่มีพอจะส่ง นะรายได้เสริมที่เก็บไว้ในสหกรณ์เนี่ยสหกรณ์จะช่วยส่งแทน
ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนบ้านหนองเอี่ยนหมู่หนึ่ง ตำบลนาแขม อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี คือชุมชนต้นแบบที่มีการทำเกษตรผสมผสานในพื้นที่ ทั้งการเลี้ยงไก่ เลี้ยงหมู เลี้ยงปลา ฟาร์มเห็ดนางฟ้า ซึ่งอาจารย์ณรงค์ตั้งใจจะนำมาไว้ในหมู่บ้านคนงานนี้ด้วย เพื่อเป็นอาชีพเสริมสำหรับสมาชิก
หมู่บ้านใหม่เนี่ยมันจะมีกิจกรรมเพิ่มอีกนะ มีเกษตรแบบนี้ นะ มีเครื่องจักรอุตสาหกรรม คือโรงสีโรงขนมจีน ใช่ไหม มีศูนย์แพทย์แผนไทย นะเพราะเราจะปลูกสมุนไพรด้วย นะ เรามีโรงเลี้ยงเด็ก นะฝึกเด็กนะตั้งแต่เด็กๆมาเลยนะ เรามีการทำนา ตรงนี้ยังไม่ที่ไม่พอทำนานะแล้วเราก็มีรถรับส่ง ใส่เข้าไปนะ เพิ่มขึ้นก็จะสมบูรณ์มากขึ้น
ตลอดระยะเวลา แปด ปีของการทำงานที่โรงงานแห่งหนึ่งในจังหวัดปราจีนบุรี พี่เบญจวรรณรักษาผลใช้ชีวิตอยู่ในห้องเช่าขนาด ยี่สิบห้า ตารางเมตรแห่งนี้ พร้อมกับน้องสาวและแม่ของเธอมาโดยตลอด แม้มีความคิดอยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองสักหลัง แต่ด้วยเงินเดือนเพียงไม่กี่พันบาท ทำให้ความฝันนั้นแทบเป็นไปไม่ได้ แต่เมื่อทราบข่าวของโครงการหมู่บ้านคนงาน เธอจึงได้สมัครเข้าเป็นสมาชิกรุ่นแรก
มีบ้าน เพราะว่าตอนนี้บ้านอะราคาสามแสนอะไม่มีแล้ว อย่างน้อยก็เจ็ดแสน ราคาบ้าน
อืม
แล้วก็ เนื้อที่ก็ไม่ได้ถึงห้าสิบตารางวา แต่ของอาจารย์เนี่ยคือให้ที่ห้าสิบตารางวา
อืม อืมซึ่ง
รีบเลย รีบเข้าแบบอยากอยากรู้สาเหตุว่าเออเป็นยังไง จะจะเข้าร่วมได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราอยากรู้ว่าความเป็นมามันเป็นยังไง
อืม
ว่าบ้านเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็คือว่าเข้าเป็นรุ่นแรกเลย
อืม
ที่เข้าเข้าโครงการนี้ ก็ตั้งแต่ปีที่แล้วเดือนมกราปีปีที่แล้วก็ได้ปีกว่าแล้ว
พี่เบญจวรรณเชื่อมั่นนะครับว่าหากเธอมีบ้านเป็นของตัวเองที่สามารถพาแม่และครอบครัวมาอยู่ได้มีที่ดินสำหรับการทำกินและสร้างรายได้เสริมนอกเหนือจากการทำงานในโรงงานคุณภาพชีวิตของพี่เขาจะดีขึ้น
คิดว่าพอเรามีบ้านแล้วความเป็นอยู่จะต้องดีขึ้นกว่านี้
อืม
เพราะว่าโครงการของอาจารย์ณรงค์อ่ะ
อืม
เขาจะทำเป็นแบบว่าเหมือนสามารถเลี้ยงเลี้ยงชีวิตครอบครัวเราได้หมดทั้งแม่ทั้งน้องอะไรเงี้ยจะมีแบบว่า อาชีพเสริมให้อ่ะ
อืมอย่างเช่น
อย่างเช่นแบบว่าจะมีการทำโรงขนมจีนในหมู่บ้านแล้วก็มีการทำนา คือมีโรงสีอยู่ในในหมู่บ้านด้วย
อืมก็คือตอนนี้เราก็ เฝ้ารอ
ใช่ <laughs> เฝ้ารอที่จะเป็นจริง
ทุกวันพี่สัสิภาเกษรพรหมราชต้องเดินทางจากบ้านมาทำงานในระยะไกลกว่า สี่สิบ กิโลเมตร เธอต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางกว่าวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งการทำงานหนักและเดินทางไกลทำให้เธอแทบไม่มีเวลาได้ดูแลลูกๆ
ตอนนี้เงินเดือนอยู่ที่หมื่นหนึ่งค่ะแต่ ถามว่ามันพอกับค่าใช้จ่ายไหมก็ไม่อะจากเดิมเมื่อก่อนนี้ค่าแรง วันละร้อยยี่สิบแปดบาทค่ารถจาก ที่ เขตอุตสาหกรรมกลับไปบ้านเนี่ยอยู่ที่วันอ่าอยู่ที่วันละยี่สิบบาท เช้ามาสิบเย็นกลับสิบก็วันละยี่สิบบาทแต่ตอนนี้ เพิ่มเป็นวันละร้อย
ค่าเดินทาง
จากใช่ เช้าเช้าห้าสิบบาท ขึ้นรถประจำทางมาเนี่ยเช้าห้าสิบบาทเย็นอีกห้าสิบบาทถ้าวันไหนไม่ได้ มาสายหรือว่าไม่มีรถเพื่อนให้โบกเข้าไปในโรงงานก็จะต้องเสียค่าวินอีกสามสิบบาทก็จะเป็นร้อยสามสิบบาทต่อวัน
วันหนึ่งเราทำงานเกือบสิบสิบ
สิบกว่า
สิบเอ็ดสิบสอง
สิบเอ็ดสิบสองนี่อยู่แค่ สองทุ่มหนึ่งทุ่มสองทุ่ม ก็ ตกแล้วอ่ะ อ่า สิบ สิบสองชั่วโมงนี่จะอยู่ที่สองทุ่ม สองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มเพิ่มอีกสามก็เป็นสิบหกชั่วโมงอ่ะถ้าถึงเที่ยงคืนก็วันละสิบหกชั่วโมงอ่ะ ทำโอทีอ่ะ ก็ เมื่อก่อนนี้เช่าห้องอยู่ ลูกยังเล็กอยู่ ก็เช่าห้องอยู่ก็ มันก็ได้ทำโอได้เยอะ แต่ทีนี้พอลูก โตขึ้นมันไม่มีคนดูแลในเรื่องการบ้านดูอะไรเงี้ย แล้วพฤติกรรม พฤติกรรมลูกเวลาเลิกเรียนมาถ้าเขากลับบ้านไม่ตรงเวลาเงี้ยคนที่บ้านคนแถวบ้านเขาก็จะพูดให้ฟังว่าเออมันกลับไม่ตรงเวลาเราก็จะได้ถามลูกอะไรเงี้ยก็เลยต้องลดโอทีลง จากเคยสามทุ่มสี่ทุ่มก็จะเหลือสองทุ่มบ้างทุ่มนึงบ้างเพื่อกลับไปดูลูก แล้วก็ เวลาเขามีปัญหาอะไรเงี้ยเราก็จะได้ตามได้ไง
พี่ศศิภาเชื่อว่าโครงการบ้านคนงานจะทำให้พี่เขาไม่ต้องเดินทางไกลและมีเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้นครับ
แล้วพอเกิดโครงการตรงนี้ขึ้นมาพี่รู้สึก
ก็ อยากให้ คนทั่วๆไปอ่ะได้มองเห็นตรงเนี้ยว่าชุมชนอ่ะ มันไม่ใช่แค่บ้านที่หลับที่นอนอย่างเดียวคือมันต้องมองให้กว้าง อาจจะเป็นเออเราได้กลับมาเห็นลูกลูกได้ อยู่ในอ้อมกอดเราอะไรเงี้ยอย่างเหมือนกลับไปอยู่บ้านเงี้ยก็ ลูกก็จะมาคอยมองนั่งมองทางนะแม่จะกลับได้อะไรเงี้ยมันมัน มันจะดีกว่าไงถ้าอย่าง ห้องเช่าอย่างเงี้ยเราก็ไม่สามารถเอาลูกมาอยู่ได้ ก็อยากให้ คนโดยทั่วมองให้กว้างส่วนใหญ่ตอนนี้นะ ที่เท่าที่คุยกับเพื่อนๆนะนะเขามองไม่เห็นเขามองไม่เห็นตรงนี้ส่วนเราเนี่ยเห็นโครงการตรงนี้เนี่ยเออ เราอยากให้มันเป็นต้นแบบให้คนอื่นได้เห็นไงว่า ทำ ทำไม ทำไมสภาพชีวิตของคนเรามันแย่ลงทำไมคนเราต้องตายตายเร็วขึ้นแต่ถ้าโครงการนี้เกิดขึ้นมาแล้วคุณภาพชีวิตดีแน่นอนอันดับแรกก็จะเอาแม่มาอยู่ด้วย
เช่นเดียวกันกับพี่เสรีพลล้าแรงงานจากจังหวัดเลยที่เดินทางมาทำงานที่จังหวัดปราจีนบุรีนานถึงสิบเอ็ดปีจนถึงวันนี้นะครับพี่เขามีรายได้เดือนละ หนึ่งหมื่น บาทแต่ยังไม่มีบ้านเป็นของตนเอง
ผมเป็นคนจังหวัดเลยครับ
จังหวัดเลย
ครับผม
แล้วมาทำงานที่นี่กี่ปี
อ่าตอนนี้สิบเอ็ด ย่างเข้าปีที่สิบเอ็ดครับครับ ครับมาตั้งแต่สอง สองพันเก้าปีสองพันเก้าครับปลายปีสองพันเก้าตอนนี้ฐานเงินเดือนอยู่ที่ประมาณหมื่นก็เช่ามาตลอดนะครับ ตอนนี้ไล่ตั้งแต่ไล่ตั้งแต่ค่าห้องเดือนละพันก็ขึ้นมาพันสองพันห้าครับตอนนี้เช่าอยู่ห้องเช่าเป็นบ้านอยู่ก็เดือนละสองพันหกครับผมสองพันห้าสองพันหกครับก็คือเอาเงินจากตรงผ่อนค่าห้องมามาผ่อนบ้าน มันก็จะเป็นของเราในในโดยโดยในที่สุดครับ
จากโครงการที่ดูเหมือนจะสร้างฝันให้เป็นจริงได้สำหรับแรงงานผู้ที่มีรายได้น้อยทำให้ตลอด สาม ปีที่ผ่านมามีคนสมัครเข้าร่วมโครงการมากกว่า สองร้อย คน แต่เมื่อเวลาผ่านไปจำนวนสมาชิกกลับลดลงจนเหลือเพียง สี่สิบห้า คน ซึ่งอาจารย์ณรงค์มองนะครับว่านี่เป็นกระบวนการคัดกรองตามธรรมชาติที่จะคัดเลือกคนที่มีความพร้อมมากที่สุดเท่านั้นให้มามีส่วนร่วมผลักดันโครงการนี้ให้เป็นจริงขึ้นมาจนกลายเป็นหมู่บ้านต้นแบบสำหรับแรงงานในพื้นที่แห่งอื่นทั่วประเทศ
จริงๆไม่มีการคัดเลือกเขาเรียกเป็นการเลือกเฟ้นโดยกระบวนการ เลือกเฟ้นโดยกระบวนการคือว่า สามปีที่ผ่านมาเมื่อเราพบปัญหาเราก็พูดให้ฟังว่าการแก้ปัญหาประการหนึ่งเนี่ยของพวกคุณเนี่ยในเรื่องการทำให้ครอบครัวเรื่องการการมีบ้านตัวเอง นะและเป็นหลักประกันในชีวิตคุณทำงานปลดเกษียณห้าสิบหกสิบปีเนี่ยปลดเกษียณไปแล้วบ้านเราต้องคืนเข้าไปแล้วบ้านเช่า กลับบ้านตัวเปล่าได้แค่ สามพัน บาทเบี้ยประกันนะ แต่ถ้าคุณเอาค่าเช่าที่คุณจ่ายเดือน สองพัน บาทเนี่ยมาผ่อนบ้านเนี่ยเพราะบ้านของเราก็ผ่อนเดือนแค่ สองพันหนึ่ง เอง นะห้าสิบบาทนะ คุณปลดเกษียณแล้วมีบ้านหนึ่งหลังมีที่ห้าสิบบาทถ้าคุณเริ่มผ่อนในเดือนปีนี้อีกสิบห้าปีเนี่ยบ้านหลังนี้นะ ราคาสามแสนนี่นะ สิบห้าปีต่อมาบ้านหลังนี้คือล้าน ทีนี้ทุกคนก็ คิดว่ามันง่ายเราคิดว่ามันอยากได้ก็เข้ามาสองร้อยคนสองร้อยกว่าคน แต่พอกระบวนการมันเดินไปต้องออมนะ ออมอย่างน้อยเดือนห้าร้อยพันหนึ่งนะ แล้วห้ามขาดนะออมเนี่ยแล้วต้องประชุมทุกเดือนนะต้องมานั่งคิดกันนะ ไม่ใช่อยู่ๆว่าอาจารย์สร้างบ้านผมไปซื้อไม่เอา ต้องทำทุกเดือน ก็ร่วงไปร่วงไป มันมีตะแกรงแล้วมันเองนะร่วงไปร่วงไปตัวนั้นก็เหลือสี่ห้าคน
จากสองร้อย
เออก็เหลือสี่ห้าคนสี่ห้าคนเพิ่มไปสี่ห้าคนเป็นหกสิบตอนนี้ ไม่ไปไหนแล้วอยู่กับที่แล้วคงที่แล้วอันนี้ก็คือเราเรียกว่า ได้ร่อน ก้อนกรวด ที่พึงปรารถนาได้
แล้วโครงการนี้เนี่ยมันจะช่วยแก้ไขปัญหาอะไรได้บ้างครับ
คราวนี้เราก็คิดว่าหนึ่งถ้าสมมติเขามีบ้านอยู่ใกล้โรงงาน
ครับ
นะ เขาก็ประหยัดค่าเดินทาง
อืม
สองก็คือว่า ค่าเช่าบ้านของเขาเนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายจ่ายเหมือนกัน นะแต่ว่าไม่ได้มีของตัวเอง นะแล้วว่าอ้าว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นรายจ่ายนั้นเนี่ยมาบ้านตัวเองนะ บ้านสองชั้นเช่าแค่ห้องเดียว ทำมาสร้างเองสองชั้น พ่อแม่ก็อยู่ได้ นะ สามก็คือว่า ถ้าเรามีบ้านและมีที่ให้เขาเนี่ยนะ พ่อแม่อยู่ที่บ้านเนี่ยก็สามารถปลูกผักปลูกหญ้า ทำนั่นทำนี่อยู่ที่บ้านเลี้ยงเลี้ยงเด็กไปด้วยนะก็จะลดค่าใช้จ่ายเรื่องอาหาร
ครับ
นะพันเงินเขาเนี่ยได้มา แปดพัน บาทเนี่ยนะ มันก็พอเพียงดูแลพ่อแม่และลูกเพราะว่าเรา ไปลดค่าใช้จ่ายเรื่องค่าเช่าบ้าน
ครับ
ลดค่าใช้จ่ายเรื่องค่าเดินทางลดค่าใช้จ่ายเรื่องอาหารให้เขา นะแล้วเขาก็กลับมามีครอบครัวอยู่ด้วยกันครอบครัวอบอุ่นมากขึ้น
ครับ
ลูกๆก็จะอยู่ใกล้พ่อแม่มากขึ้น นะซึ่งตรงนี้เราพัฒนาได้ ถูกไหมเราพัฒนาพัฒนาเด็กไปแล้วก็ถ้าสมมุติว่า ในหมู่บ้านเนี่ยเราก็คิดสร้างอาชีพเสริมให้เขาใช่ไหมตอนนี้ ผมก็ติดต่อเรื่องโรงสีเรื่องขนมจีนเรื่องร้านค้าอะไรสารพัด เมื่อเขามีได้เสริมในในครอบครัวของเขาเนี่ยครอบครัวของเขาจะมีได้มากขึ้นเมื่อครอบครัวเขามีได้มากขึ้นจากอาชีพเสริมนะครับเขาก็ไม่ต้องจมอยู่ในโรงงานวันละสิบชั่วโมงสิบสองชั่วโมง
ครับ
ถูกไหมอาจจะมีเวลาเหลือมากขึ้นสักสองชั่วโมงก็ไปพัฒนาฝีมือพัฒนาความคิด
ครับ
เพื่อปรับปรุงตัวเอง และปรับปรุงสังคมแรงงานทั้งหมดเพื่อแข่งขันเขาได้
ครับ แล้วกระบวนการของโครงการนี้แหละครับอาจารย์มันมีวิธีการทำงานยังไงบ้างครับ
จริงๆเนี่ยนะครับมันมันเป็นขั้นเป็นตอนพัฒนามาเนี่ย
ครับ
จากการที่เราทดลองว่าเออ เราสามารถที่จะสร้าง อาชีพเสริมและแหล่งอาหารให้คนงานได้ไหม
ครับ ครับ
นะเราทดลองดูนะ ก็ทดลองที่บ้านหนองเอียน ได้ ถ้าเรามีที่ถูกไหมบ้านหนองเอียนเนี่ยที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยนะที่
ที่ของใครครับอาจารย์
ที่สาธารณะ
ที่สาธารณะ
แล้วตอนนั้นนะ
ครับครับ
หนองเอียนก็บอกเขามีที่สาธารณะมีมีสระอยู่อะไรเงี้ยผมก็ไปดูแล้วก็ ก็ช่วยกระตุ้นเขาให้เขาไม่นั่งคิดนั่งอ่าน
ครับ
หลังจากสองปีผ่านไปนะที่นี่ก็มีทุกอย่างเลยมีปลา มีไก่ มีหมูนะมีผักสารพัดเลยนะ
ครับ ครับ
แล้วก็อยู่กับเก้าสิบครอบครัว นะวันเสาร์อาทิตย์เด็กๆเนี่ยก็จะมาเด็กๆก็จะมาทำสวนเกษตรตรงนี้
ครับ
เด็กๆทุกคนก็มีรายได้เสริม
ครับ
นะสัปดาห์ละห้าสิบบาทหกสิบบาท
ครับ
นะพ่อแม่เขาก็พอจะมีรายได้เสริมและมีหลักการทางอาหารอ่ะเราเห็นแล้วว่ามันเป็นได้ นะเราก็บอกอย่างนั้นตรงนี้เนี่ยมาเชื่อมกัน หมู่บ้านใกล้กันนะเพราะฉะนั้นต่อไปนี้เนี่ยหมู่บ้านหนองเอียนเนี่ยเขาจะมาถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับหมู่บ้านนี้
ครับ และแผนการในอนาคตนะครับอาจารย์อาจารย์มีความคิดว่าต้องการที่จะต่อยอดขยายผลให้โครงการนี้เนี่ยกระจายไปทั่วประเทศด้วยหรือเปล่า
จากประสบการณ์ของผมนะ
ครับ
สิ่งแรกเลยกับงานพวกนี้นะ ความคิดและความเข้าใจมาก่อนครับ
ครับ
นะ ถ้าเราไม่เริ่มที่ความคิดและความเข้าใจนะ นะ มันก็เหมือนนโยบายประชานิยมทั่วไป นะ
ครับ
เอาแค่มันถูกใจเขาว่า
ครับ
ไม่สนใจปัญหาที่จะเกิด นะนี่ก็มันมีปัญหาอยู่เอาแค่ถูกใจเขาว่าไม่สนใจปัญหาที่จะเกิดมันแก้ปัญหาได้ไหมล่ะ นะของเราเนี่ย เราไม่สนใจเรื่องการถูกใจไม่ถูกใจ เข้าใจ มีความคิดและเข้าใจก่อน
ครับ
นะเมื่อมีเข้าใจแล้วเนี่ยจะถูกใจไม่ถูกใจเขาก็มีความแน่วแน่ที่จะทำ นะเพราะว่า ไม่มีความสำเร็จใด ที่จะได้มาโดยไม่ใช้ความพยายาม ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าคนเขาคิดเขาเข้าใจเขามุ่งมั่นในสิ่งเขาอยากจะได้เขาก็พร้อมจะลงทุนเหมือนเราทำธุรกิจถ้าเราคิดว่าสิ่งที่เราทำนั้นเป็นกำไรเราอยากได้เราก็พร้อมจะลงทุน
ครับ ครับ
เราก็ต้องทำให้คนเหล่านั้นคิดว่า บ้านเนี่ยมันคุ้มค่ากับคุณ นะมันเป็นชีวิตของคุณ คุณปลดเกษียณไปแล้วจะมีมีบ้านหนึ่งหลังมีที่ห้าสิบวามูลค่าตอนนั้นก็เป็นล้านแล้ว
ครับ
นะแต่เกษียณนั้นคุณเนี่ยคุณไม่อยากมีบ้านตรงนี้กลับไปอยู่บ้านนอกคุณมีเงินติดกระเป๋าไปหนึ่งล้านไม่ดีกว่าหรือ
แล้วโครงการนี้ครับมันจะมีความเชื่อมโยงหรือว่ามันจะสามารถขยายผลไปทั่วประเทศได้ไหม
ผมคิดว่าเมื่อเราทำแล้วเป็นตัวอย่างขึ้นมาแล้วเนี่ยนะผมไม่ได้คิดทั่วประเทศนะ
ครับ
ผมคิดว่ามันขยายดูแถวนั้นก่อน
ไปแถวนั้นก่อน
นะเริ่มเริ่มมีคนสนใจเพราะอะไรครับ
ครับ
ปราจีนบุรีเนี่ยมันกำลัง เป็นต้นแบบของพัฒนาเศรษฐกิจไทยที่น่าสนใจมาก เป็นจังหวัดเกษตรกรรมนะแต่มาการเคลื่อนตัวสู่สังคมอุตสาหกรรม นะแล้วปราจีนจะเป็นตัวเชื่อมระหว่างตะวันตกตะวันออก ถ้าเราเปิด ทางด้านทวายกาญจนบุรีขึ้นมาจากทวายเข้าการนะเข้ากรุงเทพไปออกปราจีนไปเขมรเลยนะออกสระแก้วเลยนะเป็นตัวเชื่อมเพราะ ตรงนี้มันเป็นเป็นสิ่งที่เราดูว่าการเปลี่ยนผ่านสังคมไทยเนี่ย คุณจะเปลี่ยนผ่านอย่างไร คนถึงไม่เจ็บปวด เราคิดแต่จะเอาอุตสาหกรรมนะแต่เราไม่เคยคิดถึงคนที่ทำงานในอุตสาหกรรมเลย คนเหล่านี้ ไร่นาก็เริ่มจะไม่มี มาอยู่โรงงานก็ค่าจ้างก็ต่ำ ทิ้งลูกทิ้งพ่อทิ้งแม่อ้าว ไอ้ปัญหาไม่มีใครมองเลย
ครับ
ถูกไหมแล้วเราจะแข่งขันกับเขา คุณจะแข่งยังไงอ่ะ
อืม
ฝีมือก็จมอยู่ในโรงงานตลอดเวลาไม่ได้พัฒนาลูกเต้าก็ไม่ได้ดูแลการศึกษาก็แย่
ครับ
อ้าวไม่พัฒนาไงเยาวชนโตมาก็ก็เหมือนพ่อเหมือนแม่เหมือนเดิมจะพัฒนายังไง
ครับ แล้วท้ายที่สุดแล้วนะครับอาจารย์สิ่งที่อาจารย์ทำอยู่เนี่ยอาจารย์ได้อะไรครับ
มันมีสองเงื่อนไข
ครับ
นะเงื่อนไขที่หนึ่งเงื่อนไขส่วนตัว เงื่อนไขที่สองเงื่อนไขเชิงอุดมการณ์
ครับ
เงื่อนไขส่วนตัวคือว่า ผมโตมาจากรากหญ้า พ่อแม่เนี่ยก็เป็น ชาวนาที่มีที่สิบไร่ มีลูกเจ็ดคน นะ แต่เราไม่เคยเป็นหนี้เป็นบ้างแต่ยามเจ็บไข้ได้ป่วยอาจจะเป็นหนี้บ้าง
ครับ
เราพิสูจน์ว่า ถ้าทุกคนช่วยกันทำเนี่ยมันเอาตัวรอดได้ นะ ดังนั้นเมื่อเราเห็นคนอื่นมีปัญหาเนี่ยว่าเออจากประสบการณ์ของเราเนี่ยถ้าเราถ่ายทอดคนอื่นเขาเนี่ยเขาก็น่าจะทำได้นะเพราะฉะนั้นเพราะหน้าที่ของผมเนี่ย แรงดันส่วนตัวที่เป็นตัวอย่างที่ผมได้ต่อสู้มาแล้ว เราเห็นว่าถ้าคนมันสู้เนี่ยมันเอาตัวรอดได้เราก็ทำให้เขาสู้ อันที่สองเนี่ย ก็คือว่า คนแต่ละคนสู้อย่างไรก็ตามแต่ถ้าสังคมมันเป็นอย่างนี้อยู่มันก็ชุ่มก็ได้แต่ตัวรอดอย่างเดียวคนอื่นไม่รอดนะถ้าทำคนรอดด้วยเนี่ยต้องร่วมกันสู้ร่วมเปลี่ยนแปลงที่จะรอด
ถึงแม้ว่าโครงการนี้นะครับจะเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนแรงงาน แต่ก้าวต่อไปที่สำคัญนะครับก็คือการที่คนแรงงานนั้นจะสามารถที่จะต่อสู้เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นพร้อมๆกับการพัฒนาประเทศแบบยั่งยืนนะครับติดตามชมรายการมองมุมใหม่ได้สัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้วันนี้ผมและทีมงานสวัสดีครับ
คือผมไม่ได้คิดแบบแบบคนอื่นนะ เราดูว่า อันนี้มันคืออะไร แล้วมันทำอะไรได้บ้าง ถูกไหมไอ้คนอื่นบอกฉันอยากจะทำอย่างนั้นแล้วฉันไปหามาเพื่อจะทำอย่างนั้น ซึ่งเหนื่อย นะแต่ว่าเออไอ้นี่มันที่มันมีอยู่มันคืออะไรวะมันทำอะไรบ้างวะเนี่ยเหมือนเราเข้าครัวนะครับ อยากกินข้าวใช่ไหมเปิดตู้เย็นดูมีอะไรบ้างเนี่ยอ่ะมีปลากระป๋อง ปลากระป๋องทำอะไรได้บ้าง แกงส้มปลากระป๋องก็ได้ ต้มยำปลากระป๋องก็ได้น้ำพริกปลากระป๋องก็ได้ยำปลากระป๋องก็ได้ปลากระป๋องปองเดียวทำได้สี่อย่างเห็นไหมก็คืออย่างเงี้ยนี่เหมือนกันอ่ะก็คิดสิ ต่อยอดไปตรงนี้เลยมันออกอย่างเงี้ย นะครับ